ฮัลโหล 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 ได้ยินกันไหมคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีคุณคุยะนะคะ สวัสดีคุณมันบดด้วย สวัสดีคุณเล คุณซัมเมอร์ คุณเซ คุณนารุซาบะ แล้วก็คุณกุ้งด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ก็อันนี้จริงๆเป็นไลฟ์วาดรูปเนาะ วาดรูปบวก free talk เนาะ สวัสดีคุณนนทกด้วยนะคะ ใช่ วันนี้เป็นวาดรูปบวก free talk นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมจับฉลากตอน สามทุ่มสี่สิบใช่ไหมตอนนี้สามทุ่มแล้วใช่ไหม <laughs> เออ อีกยี่สิบนาทีนะคะ ก็ อะไรนะ <laughs> วันนี้ Christmas Eve นะคะ ก็ขอให้ทุกคนแบบอ่ามีความสุขกันเนาะอืม enjoy วัน Christmas Eve กันนะคะ นั่นแหละถ้า donate ครบ ห้าสิบ บาท มีสิทธิ์ลุ้นแก้วตรงนี้เลยเนี่ย ตามรูปเลยนะคะ สวัสดีคุณทีมด้วยนะคะ โอ้ยมิสตี้ยังไม่ได้ไปแปะใน Discord ใช่ไหม แล้วก็วันนี้มิสตี้จะมาวาดพวกน้องจอย น้องจอยเกมนะคะ เป็นของขวัญคริสต์มาสแจกเนาะ ซึ่งสารภาพว่ามิสตี้ยังลงสีตัวเองไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาวาดชิวๆในไลฟ์นะคะ จับฉลากมันขอบดำอ่ะ อ๋อเหรอ ฉากมันขอบดำก็ครับโอ้ฉากขอบดำโหเหมาะ อันหนึ่งนะ ฉันจะทำยังไงได้บ้าง โอเค ขอบหายดำแล้ว <laughs> โอเคเปล่าโอเคเนาะ อืม <laughs> จุดจุดจุดทำไมฮะ มีปัญหาอะไร นั่นแหละก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยแบบลงฟอร์มน้องจอยนะคะ ฟอร์มน้องจอยก็สามารถไปลงกันได้นะ ไม่โอ้เคยขอบในบี โอ้ย
รักนะคะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ย ขอบคุณนะคะสำหรับเมื่อกี้ใครโดมานะ แป๊บนึงนะคะ ขอบคุณคุณคุยะสำหรับหนึ่งร้อยบาทนะคะ รักนะคะ รักเหมือนกันนะคะ <laughs> มันไม่โอเหรอ เว้ ใช่ถ้าโดเนทครบหนึ่งร้อยบาทจะมีเสียงนะคะ ใช่ใช่ ถ้าใครไม่เคยกรอกฟอร์มมากรอกในตรงนี้ได้เนาะมิสตี้ก็จะวาดน้องจอยทุกคนเลยแบบจะวาดทุกคนเป็นจอยเกมเลยนะคะ ใช่ใช่ใช่ อืม ตอนนี้ก็จะเป็น free talk ชิวๆไปก่อนเนาะโอเคนะคะ รายชื่อตอนนี้มีสองคนแล้วที่มาลุ้นกิจกรรม ดีใจจัง <laughs> ตอนนี้สารภาพเลยว่ายังปั่นรูปไม่เสร็จ ดูสิ template ยังไม่เสร็จอะไรยังไม่เสร็จเงี้ย ก็เดี๋ยวอาจจะขอปั่นรูปตัวเองแป๊บนึงนะคะ แล้วค่อยมาวาดน้องจอยเนาะ ตัดวิดีโอเหนื่อยมากเลยครับกอดหน่อย มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอคุณเซม โอเอนะคะ โอเอนะนะนะโอเอนะ ไม่เป็นไรนะ ลองไปคิดขอลงชีอีกแป๊บนึง แล้วจะ อาจจะเริ่มมาทุกคนนะคะอืมใครที่ยังไม่กรอกฟอร์มกรอกได้นะ แล้วคริสต์มาสนี้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคะ หรือว่าอยู่บ้านกันทุกคนเลยอะ ทุกคนอยู่บ้านกันเหรอ คุณเซเก่งมาก ใช่ คุณเซอย่างเก่งเลย ตัดวิดีโออะไรเงี้ยหู อย่างเซียน จริง คุณเซเก่งที่สุดในโลกเนี้ย <laughs> ปุ๊บปุ๊บ ไปเที่ยวกับสาวครับ คุณไปเที่ยวกับสาวพรุ่งนี้ใช่ปะใช่ไหมใช่ไหมอุ้ย
Merry Christmas
ขอบ
ครับ
ขอบคุณนะคะ เอ๊ะทำไม donate ไม่ขึ้น อ๋อ เพราะว่าแป๊บนึงนะ ฉันต้องเอามาไว้ตรงแป๊บนึงนะคะปุ๊บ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 อ๋อ โอเค น่าจะไว้ตรงนี้ น่าจะเห็นกันแล้ว ใช่โอ้โอเค เมื่อกี้ใครนะอ๋อ <laughs> Merry Christmas ครับ ขอบคุณคุณนารุซาบะสำหรับห้าร้อยบาทนะคะ เฮ้ย ทำไมให้เยอะจังเฮ้ย <laughs> ขอบคุณนะคะ ทำไมเธอให้เยอะจังอ่ะ เธอรวยเหรอ <laughs> สวัสดีคุณเกียร์ออโต้ด้วยนะคะว่าจะไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนไปญี่ปุ่นค่ะ แต่ยกเลิกไปแล้ว เอ้า ยกเลิกไปแล้วเหรอ <laughs> เสียดายจังเลยนะคะ ไฮไฮสวัสดีคุณเกียร์ออโต้นะคะ ไม่รู้จะพาสาวไปไหนดีอ๋อขอบคุณคุณลูนนะคะสำหรับแปดสิบบาทใช่ไหม อืม donate อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ เดี๋ยวเขาย้ายที่ให้แป๊บนึงนะปุ๊บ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 ตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้แทนแล้วกัน โอเค ไหนดูสิ พิมพ์มาว่าอะไร รายงานตัวเน็ตไม่ดีดูไม่ได้เงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะคุณลูน ถ้าคุณลูนได้อะเดี๋ยวเขาจะไปแปะๆไว้ใน Discord ให้นะคะโดยปกติเวลาไปเดทคริสต์มาสก็น่าจะไปพวกอันนี้มาคุณเซแบบเซ็นทรัลเวิลด์อะไรงี้ป่ะ แบบพาสาวไปดูฟงดูไฟอะไรเงี้ยป่ะป่ะป่ะใช่ไหมเออ ก็ดีนะ ไม่ดีหรอ <laughs> สวัสดีคุณแฮปปี้ด้วยนะคะ คุณแฮปปี้ลุ้นลุ้นไอ้นี่ไหมลุ้นแก้วไหมคะ กิจกรรมนะคะ มีลุ้นแก้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ <laughs> donate ครบอ่าห้าสิบบาทได้ลุ้นแก้วนะคะ แต่มันต้องแป๊บเดียวแน่เลยอ่ะ คน donate น้อย <laughs> คุณเลิฟกับคุณฮานะยังไม่มาเหรอเนี่ยจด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 ไว้เลยนะคะ เขาอะเคยปกติเวลาคริสต์มาสเขาจะไปเที่ยวโซนๆนั้นนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปไฟไปอะไรอย่างเงี้ย แบบปกติไปเที่ยวคริสต์มาสไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้างเหรอคะเขาก็จะเที่ยวเที่ยวอยู่โซนๆนั่นแหละอ๋อโอ้ขอบคุณคุณดัชนะคะสำหรับห้าสิบบาทเนาะแอบพิมพ์มาว่าอะไรหืมโอเคโอเคกำลังนั่งรถกลับครับเดี๋ยวมานะคะ ได้เลยค่ะ ช่วงนี้มีแต่คนแบบกำลังนั่งรถกลับเนาะหรือจับตอนสักห้าสิบดีเดี๋ยวรอดูรอดูก่อนแล้วกันเนาะเนาะ ตอนนี้ก็ขอเร่งๆตัวเองก่อนนะคะ เทมเพลตยังไม่เสร็จ <laughs> ก็ เดี๋ยว นั่นแหละแล้วมีใครไปเที่ยวไหนอีกไหม จำไม่ได้แล้วไงว่าปีก่อนทำอะไร ปีก่อนคุณทำอะไรอะคุณเซ ไปนึกมาไปนึกมา <laughs> ไปนึกมานะคะ แต่วันนี้คนน่าจะไม่ว่างกันไหมอะวันนี้คนน่าจะแบบ ไปเที่ยวไปอะไรกันเปล่า มาทันไหมเพิ่งถึงบ้าน มาทันนะคะ คุณฮานะ มาทันนะ ยังไม่ได้เริ่มจับนะคะ เออยังไม่ได้เริ่มจับนะ ไม่เป็นไรนะ จึ๊ดจึ๊ด อืม ตอนนี้เขาวาดไปเรื่อยๆเนาะอืม ไหนปกติคริสต์มาสใครไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง อันนี้สิ เหลาสิเหลาสิ อืม ชิวชิว <laughs> อืม วันเนี้ยวันนี้มิสตี้ออกไปเที่ยวมานิดหน่อยอะค่ะ แต่วันนี้เขาไปเที่ยวมานิดนึง แล้วก็แวะไปไอเนี่ยตลาดที่คนใน คนใน TikTok คนใน ไอ จี กับ TikTok ชอบไปกันนะไอตลาดจ๊อดแฟร์อะ วันนี้มิสตี้แอบแวะไปมาแบบประมาณ แอบแวะไปประมาณ ยี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย แบบเออของกินเยอะมาก ของกินเยอะมากมากมากสวัสดีคุณเลิฟนะคะ สวัสดีคุณบูสกรีนด้วยนะคะ เรามาใหม่เหรอ ยินดีต้อนรับนะคะ ไวรัสสุดน่ารักที่จะมากัดกินหัวใจของทุกคนมิสตี้มาแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะโอ้ย ขอบคุณคุณแอลสำหรับหนึ่งร้อยบาทนะคะ มาลุ้นชื่อเนาะ ขอบคุณนะคะ หิวเลย สายสิพิมพ์ผิด <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คำนี้มาแล้วใช่ วันคริสต์มาสไงก็แบบเออพูดให้ฟังก็ได้ ฉันไม่ได้พูดคำนี้ให้พวกเธอฟังมา นานมากๆแล้วใช่ไหมอืมนั่นแหละก็พูดให้ฟังก็ได้ <laughs> โอเค คุณแอลนอกใจอีกแล้ว เอ้าแต่คุณแอลเขาไม่พิมพ์คุยกับฉันนะ ไม่นับว่านอกใจปะ อย่าหึงอย่าหึงคุณเซอย่าหึงคุณแอล ขี้หึงอะเราอะ <laughs> คุณแอลบอกอ้าวเนี่ยดูอย่าดูคุณแอล ยินดีต้อนรับคุณบลูสกรีนนะคะ สนใจมาเล่นกิจกรรมกันไหม ตอนสี่สิบเขามีไอ้นี่ด้วยแหละ เขามีให้ มาลุ้นแก้วนะคะ คุณบลูสกรีนสนใจไหม เอาคุณเซบอกให้มาลุ้นครับ เอาจบแล้วไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้นี่ ไม่ต้อง คุณเซแอบไปขายเขาเหรอ ขอให้เงินทันสี่สิบเพียง เดี๋ยวกว่ากว่าเขาจะทำนู่นทำนี่กว่าจะลีลาก็ยังไงก็ทันสี่สิบคุณเลิฟไม่ต้องห่วงจริงเชื่อ <laughs> จริงๆนะ ตอนนี้เขาก็วาดรูปชิวๆไปก่อน ยังไม่ได้เนี่ยเขาทำ template แบบว่าจอยเกมไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เริ่มวาดทุกคนเลย อืมถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสได้ไหมนะ แบบว่าจะวาดทุกคนเลยอะค่ะ ที่ลงฟอร์มไว้อะไรเงี้ย อืม โอ้ยอ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ อืม แล้วไอ้ multiply โอเค สวย สวยเลิศ อีคริสต์มาส วาดรูปเพต้าอยู่เลยมาสายขอบคุณนะ รอดูเลยนะคะ ขอรอดูเลยนะ ขอบคุณที่วาดรูปให้กันนะคะ ขอบคุณนะ นั่นแหละแล้ว วันนี้เขาไปตลาดไอเนี่ย ตลาดจ๊อดแฟร์มา แล้วแบบของกินเยอะ เยอะมากๆ ของกินแบบเยอะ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 มากๆเลยอะแล้วเขาแบบ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นร้านนั่งอะค่ะ เหมือนใครเคยไปเดินไอ้นี่ไหมอะคะ ตลาดนัดรถไฟที่เอสพลานาดอะมันอารมณ์นั้นเลยอะค่ะ ที่แบบมีร้านนั่งแล้วก็มีร้านที่แบบขายแบบ ให้เอากลับบ้านได้อะไรเงี้ย อืม นั่นแหละมิดก็ไปกินมา ก็อร่อยดีนะ หลายๆอย่างก็อร่อยดี อืม อืม แล้วก็ไปกินไอ้นี่มาด้วยอ่ะ ไอ ไอที่มันเป็นผลไม้อะค่ะ แล้วก็เคลือบด้วยพวกแบบเยลลี่อะไรอย่างเงี้ย แบบที่แบบที่แบบใน ไอ จี เขาชอบรีในใน reel เขาชอบรีวิวกันนะคะ ที่ใน Shorts ก็มีมั้งที่แบบเป็นผลไม้จิ้มเยลลี่อะไรเงี้ย มันอร่อยดีนะ พวกแบบสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย อร่อยเลยมันเปรี้ยวกรุบอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกองุ่นแอบคิดว่าแบบมันเกินราคาไปนิดนึง แต่ว่ามันอร่อย อร่อย อร่อยเลยแหละ สตรอเบอรี่อร่อยมาก ถ้าใครได้ไปกินกินสตรอเบอรี่นะ นึกว่าจะเหมือนพวกเกษตรแฟร์ก็เหมือนนะ แต่ว่าเหมือนตลาดรถไฟมากกว่าคุณเซ แบบอย่างเกษตรแฟร์มันจะค่อนข้างจะใหญ่ใช่ไหมแล้วมันก็จะ แล้วมันก็จะแบบมีพื้นที่โซนให้นั่งกินนอนกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันมีโต๊ะอยู่ไม่กี่โต๊ะเองค่ะ แล้วก็มี แล้วก็ส่วนใหญ่ต้องแบบไปนั่งร้านอะถึงจะแบบมีโต๊ะนั่ง ไม่งั้นแบบแล้วแบบคนเยอะมากเลยอะคนทับกันตายมากเลย <laughs> ว้าย ขอบคุณคุณฮานะสำหรับ ห้าสิบ บาทนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนสาธุเก้าเก้า <laughs> ขอให้โดนนะคะ วันนี้ใครมาก็ ขอบคุณคุณบูสกี้สำหรับ ยี่สิบสี่ บาทนะคะ เอาไป ยี่สิบสี่ บาทก่อนช่วงนี้ช็อต ยี่สิบสี่ บาทไม่มีไอ้นี่นะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ บาทไม่ได้ลุ้นแก้วนะคะ แก้วส่งถึงบ้านเลยนะ ไม่ลองเสี่ยงดวงหน่อยละคะ แบบ beginner luck อะไรเงี้ย เพิ่งตามช่องวันแรกๆอะไรเงี้ย เผื่อแบบ เผื่อฟุกๆได้ โอ้ นั่นแหละ แบบเยลลี่อร่อยมาก แล้วก็เขาก็กินพวกแบบอะไรอ่ะเขาไอ้ข้าวโพดอะไรเงี้ย ที่มันเป็นอะไรนะมันฝรั่งอะค่ะมันฝรั่งที่เขาจะแบบหั่นตรงกลางแล้วก็ขูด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 เนื้อ แล้วก็แล้วก็เขาจะใส่พวกชีสกับพวกข้าวโพดลงไปอะไรเงี้ยมันอร่อยนัวๆดีนะ ส่งแก้วแถมใจได้ไหมให้ยิ่งกว่าใจอีกค่ะอยากได้อะไรเอาไปเลย ขอเวลาเก็บออมไม่เป็นไรนะคะโอเอนะไว้กิจกรรมหน้านะคุณบูสกีนนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ อันนี้จริงๆเขากะมาแบบแจกเล่นๆแหละอะไรเงี้ยเออ ปึ๊บปึ๊บ เออ เอาดิ ใครจะได้มาทุกคนแล้วเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองจะเสร็จแล้วเย่ ปึ๊บปึ๊บ อ้ยอ่ะ โอ้ยแต่มันสามเจ็ดแล้ว เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเขาโอ้ย ขอบคุณคุณเซเว่นไดสำหรับห้าสิบบาทนะคะ ลองด้วยลองด้วยได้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 ลองมาวัดดวงกันดูนะคะ แอบสปอยอะไร ขอตัวไปให้อาหารแมวก่อนนะคะเดี๋ยวโดนงอนได้เลยคุณฮานาไว้เจอกันนะคะฝากทักทายน้องแมวด้วยนะคะ ขอเผลอเอาไปซื้อเกมหมดเนี้ยโอ้ยไม่เป็นไรเขาเข้าใจช่วงนี้เกม Steam ลดเยอะมาก เขาเข้าใจเลยเขาก็เพิ่งโดนมา อืม อะไรแล้วสามเจ็ดแล้วเนาะเดี๋ยวอีกสัก อีกสักสามสักสามเก้าเดี๋ยวเขาไปเตรียมตัวแล้วกันเนาะทำวงลงวงล้ออะไรเงี้ย อ่า ตึ๊ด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  แอบ สปอยรูปที่วาดในสักที่ค่ะว้าย <laughs> ขอบคุณค่ะคุณเซสำหรับห้าสิบบาทอยากได้แก้วค่ะพี่ค่ะได้เลยค่ะขอให้น้องดวงดีแล้วกันถ้าน้องดวงดีก็จะได้ <laughs> ได้เลยค่ะคุณนารุซาบะทำงานสู้ๆนะคะ เดี๋ยวแอบไปดูนะคุณเลิฟสปอยไว้ในไหนอ่ะเดี๋ยวเขาแอบไปดู <laughs> ขอบคุณที่วาดรูปให้กันนะคะ โอ้ยทุกคนอ๋อคุณนารุทำงานเนาะ ไหนไหนไหน จะมีใครมาจุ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 อีกไหมแต่ก็ไม่น่ามีแล้วเพราะว่าช่องแชทเราก็อยู่กันแค่เนี้ย <laughs> อาจจะแค่ประมาณนี้แหละอ่า ปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะโอเค เฮ้ย ขอบคุณคุณนนนี่สำหรับห้าสิบบาทนะคะคุณนนนี่หายไปนานมากคิดถึงมากคุณนนนี่ ไม่ได้เจอกันนานมากคือแบบคุณนนนี่แบบดูอยู่ตลอดหรือเปล่าอ่ะหรือคุณนนนี่ซุ่มเหรอหรือแบบหรือแบบไม่ค่อยพิมพ์เฉยๆอ่ะแบบเขาคิดถึงคุณนนนี่มากเลยอ่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้างสบายดีไหมคริสต์มาสนี้มีสาวอย่างเอา <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง พิมพ์ตอบให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมฮะฮะ ซุ่มดูอยู่แล้วครับ <laughs> จริงเหรอแบบตอนแรกคิดว่าแบบคุณโนนี่จะแบบว่าแบบว่าหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาดีใจมากเลย ขอบคุณที่ดูกันอยู่ตลอดนะ โอ้ยคิดถึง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 มาก โอ้ย เหมือนวันรวมญาติช่วยด้วย <laughs> คริสต์มาสเท่ากับวันรวมญาติที่แท้ทรู อย่างนี้ผมต้องวาดท่านบนแก้วผมแทนละ <laughs> ใช่ ถ้าคุณบูสกินแบบว่าไม่มีห้าสิบบาทก็ โดเนทอีกสักยี่ห้ายี่สิบหกบาทก็จะได้ลุ้นแก้วนะคะ แต่คุณบูสกินอดไปนะ ต้องโดมานะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า วันรวมญาติเลยนะใช่โอ้สี่สิบแล้ว แล้วเขาขอเวลาเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ